ตำรับยาในคัมภีร์กระษัย ตำรับยานี้ชื่อว่า ยาที่ใช้ในการรักษากระษัยทั้งหมด ประกอบด้วย สมอดีงู และสมอไทย หนักสิ่งละ ยี่สิบ บาท แสมทะเล แสมสาร ใบมะกา ใบมะดัน ขี้เหล็ก เกลือ บอระเพ็ด รากช้าพลู หนักสิ่งละ สิบ บาท แก่นลั่นทม รากเจตมูลเพลิง ดีปลี กะเพรา ดินประสิว ยาดำ สะค้าน ส้มป่อย เถาวัลย์เปรียง ใบมะขาม ดอกคำฝอย หนักสิ่งละ ห้า บาท เทียนทั้งเก้า หนักสิ่งละ สอง บาท ฝักราชพฤกษ์สามฝัก วิธีทำ คือนำตัวยาทั้งหมด มาต้มรวมกัน รับประทานวันละสามครั้ง ก่อนอาหาร เช้า กลางวัน เย็น เพิ่มลดได้ตามธาตุหนัก หรือเบา รับประทานครั้งละ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ โดยมีแก๊กจำตัวยาดังนี้ หมองู หมอไทย ไปทะเล มะกาเหล่ แสมสาร มะดันเสริม หยิบขี้เหล็ก ใส่เกลือ บอระเพ็ดเติม แล้วให้เพิ่ม ช้าพลู คู่ลั่นทม เจตมูล สดี เสริมกระเพรา กลัวจะเหงา เพิ่มเถาวัลย์ ปล่อยมะขาม หยิบคำฝอย ดินประสิว ยาดำตาม เทียนเก้าขาม ราชพฤกษ์ สามฝักเอย